มาค่ะ พามาทำผัดไทยค่ะวันนี้ วัตถุดิบของเราก็มีแบบนี้นะคะ ไข่สามฟอง เอ่อ หอม แล้วก็ซอสผัดไทยของเรานะคะ เอามาจากไทยค่ะทุกคน ผัดไทยกุ้ง อันนี้เส้นก็เอามาจากไทยของต้นสนเนาะ มาค่ะ ผัดไทยค่ะ ผัดไทย ทำง่ายๆค่ะทุกคน ซอสก็ซื้อเอาง่ายดี ของทุกอย่างเอามาจากไทยค่ะ เพราะว่าหาง่ายดี ซื้อถูกกว่าที่นี่ เรื่องของเรื่อง อันไหนเอามาได้ก็เอามาค่ะทุกคน เพราะว่าเกิดเราอยากกินเนาะ ไม่มีสูตรเด้อค่ะเด้อ ทำตามภาษา <laughs> ทำตามถนัด ทำตามถนัดค่ะ น้ำซอสผัดไทยของเรา อันนี้เขาก็มีถั่วมีเครื่องมาให้เราทุกอย่าง ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะทุกคน เห็นพี่เขาผัด เอ่อ เขาใส่น้ำซอสก่อนเนาะ เยลิซ่าก็จะใส่น้ำซอสก่อนเหมือนกัน ลองดูสิ แต่ปกติก็จะเอาเส้นใส่ก่อน ก็เลยจะผัดน้ำซอสใส่ไข่ก่อน เติมน้ำมันเล็กน้อยนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันในอันนี้แหละ มาผัดกุ้งเนาะ กุ้งใส่ใส่ใส่ตามที่เราอยากกินเนาะ ทีแรกแกว่าแกไม่กินหรอกค่ะ แต่เยลิซ่า <laughs> คุมให้แกกิน <laughs> คุมให้แกกิน แกก็เลยว่าเอากินก็ได้ คุมให้แกกินเนาะ แกก็เลยว่ากินก็ได้แกว่า มาค่ะ จะเป็นยังไงนะคะทุกคน ผัดไทยกุ้งของเรา วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรค่ะ ถั่วงอกก็ไม่มี เต้าหู้ก็ไม่มีแล้วค่ะเด้อ ใส่เอาอย่างนี้แหละ อุ้ยจับไม่ถนัดเนาะ เดี๋ยวเติมน้ำหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ จะว่าหน่อยไม่หน่อยเด้อ หลายอยู่ เปิดไฟแรงอีกหน่อย ใส่ต้นหอมค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน ต้องอะไรมากมาย ผัดไทยของเรา ผัดไทยกุ้งนะคะ เส้น เส้นผัดไทยต้นสนเนาะ เอา ปิดแก๊สก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ทำให้แกกินคนเดียวนะคะเนี่ย แต่แกก็กิน ครั้งต่อไป เสร็จแล้วค่ะ พร้อมทานนะคะ พร้อมเสิร์ฟ คนกินก็ว่าเสร็จหรือยังเปล่าอะ อ่ะ ห่อหนึ่งนะคะเนี่ย เอ่อ เส้น แกกินไม่เยอะ แกกินเส้นไม่เยอะ แต่จะ จะกินกุ้งค่ะทุกคน <laughs> ไข่นะคะ โอเค ตักให้แค่นี้ก่อนค่ะทุกคน หน้าตา แค่นี้ก็ อร่อยแล้วค่ะ ไปร้านอาหารไทยไม่ใช่ถูกนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราทำเองอร่อยกว่านะคะ ไปค่ะ